มื้อนี้มาฝากท้องอยู่พี่ มากินข้าวอยู่พี่ วันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่ต์ นั่งไสก็ได้ลูกฮะ นั่งข้างนอกก็ได้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมากินบุฟเฟ่ต์นำกันเด้อมื้อนี้ กินแซ่บๆนำกันจ้าเฮาก็สิหาถ้วยไผกินหยังกะ เลือกเอาตาม ที่มักที่ตั้งใจอยากกินเนาะพี่น้อง สำหรับข้อย กะสิเลือกอีหยังดีเปิดเปิดเปิดดู มีอะไรของชอบบ้าง ไผมักอีหยังกะจัดไปตามนั้นเด้อพี่น้องปูก็มีแต่ว่า ข่อยบ่ค่อยมักกินปูจ้านี่เห็นแล้วพี่น้องแนวมัก ปลา ข่อยมักกินปลานะคะ ปลามันกินง่ายพี่น้อง นี่ แล้วก็ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วก็มีผ้าขี้ริ้วก็มัก แล้วก็หมึก เอาหยังดีเอาหยังดีวนๆ บอกพ่อบ้านว่าเอาเอาจานมาตักใส่แน่ เพิ่นกำลังเอามาเนาะพี่น้อง บอกว่าตักปลาให้ข่อยแน่จานหนึ่งเด้อคนเดียว คนเดียวจะกินจักจานหนึ่งพอ ส่วนมากกะสิบ่เน้นหมูเด้อ สำหรับข่อยข่อยสิมากินปลาเนาะ ว่ามันย่อยง่าย ก็เลือกกันไปเลยจ้าไผมักหยังก็จัดกันไป อันนี้ก็เพิ่นก็มีทุกอย่างนั่นล่ะพี่น้องไม่ว่าจะกุ้งหอยปูปลากุ้งหมึก ของหวานของคาวไอศครีมก็แบบร้านบุฟเฟ่ทั่วไปนั่นแหละเนาะแต่ว่าเฮาสิมักอีหยัง ได้แล้วจ้า ไปพี่น้องบัดนี้เฮาไปนั่งรอไปกินอยู่โต๊ะกันเลยจ้า ตอนนี้ก็มาเลือกน้ำจิ้มจ้าจะเอาน้ำจิ้มรสใดเพิ่นก็เฮ็ดไว้สี่รสไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดแล้วก็อีหยังแน่ดอกพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดไว้สี่อย่างอันนี้น้ำแข็งใส อืมใครอยาก มาอันนี้เอาแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เอาเนาะเดี๋ยวไว้ปิดท้ายตอนนี้ก็จะมาเลือกน้ำจิ้มก่อนจ้ามีซีฟู้ดมี บ่เขาบ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นอีหยังแน่นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าทุกรสชาติทั้งสี่รสนี่มีแต่แซ่บๆทั้งนั้น อ่ะตักไป ได้น้ำจิ้มเรียบร้อยนะคะ
เปิดแล้วโป๊กเปิดได้ที่ที่เลย
แต่แม่น่ะมักปลา เดี๋ยวเอาปลาใส่ยังไงพด
แล้วนี่นี่
โอ้ยเจ้าคือเอามันมันมา เอาอันนี้ออกในลูก ไม่ไม่ของใคร กี่หอยเชลล์กัน
นักเรียน
อืม อืม
นี่อะไร มันล้นเล่น ล้น
อืม คิดถูกอยู่ใส่ลูก ปลามันสุกแล้ว
อร่อยนี่
แล้วมันจะมากินปลา
อร่อย
อร่อยกับแซ่บอันเดียวกันไหม อันนี้ก็คือกุ้งขาว เนี่ยเอาออกเลยกุ้งแดงอ่ะ
ปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึกอ่ะกินได้แล้ว อืมอันนี้ก็สุกแล้วเนี่ย ปลาหมึกนี่แม่ลูกสุกแล้ว
อุ้ย ร่วง อุ้ยร่วง อะไรนี่
เฮ็ด
โอ้
กินอะไรก็ใส่เลยต้องเอาตักออกก่อนเมื่อซ้ำมันห่อน
เนี่ย กิน กินเดี๋ยว มันจะไหม้เลยนี่เนื้อ ร้อนร้อน
โอ้โหหอยใหม่แล้ว แมงนี่
เร็วไปเลย
พี่น้อง แซ่บๆอืม อันนี้หอย หอยตัวใหญ่ๆ อืม โอ้แซ่บๆ อันใด ไม่พูดเอาอันนี้ สาหร่าย อันนี้สาหร่าย อืม เอาปลาอย่างเดียวปลาเป็นครึ่งกิโลพุ่นละกินคนเดียว ปลา ชอบกินปลา เอาไว้ ไง อืม อืม กวนกวน ตักยากอันนี้ไข่ไข่นก คำใหญ่ๆไปเลยนะคะแซ่บๆ อืม ต้องตักเอามาไว้มันเย็นก่อน บ่ซั่นเดี๋ยวมันร้อน เอามากินกับกุ้ง
ไปโดนบ่ เงินแบบแป๊บเดียวแบบ ที่ไม่ได้กลม อันนี้
อันนี้หอยแมงภู่ อืม โอ้ หมูคือตอนใหญ่แท้ปะเนี่ย เอาปากล้มปะเนี่ย อืม อืม เดี๋ยวลองน้ำจิ้มกระเทียมเบิ่งกันนะ อันนี้น้ำจิ้มกระเทียม
แบบ
เดี๋ยวไปเอาซีฟู้ดมา
ลงมาทาน มันหวานอยู่ปากไปปากมันดี
อืม
คนมาหวานหวานเนี่ย
อันนี้เขามากินแต่หาโมงคุณเลยเพราะว่าถ้าเด็กมาคนก็หลายเนาะ เฝ้ากินเฝ้ากลับบ้านอันนี้ที่ที่บ่ท่านได้มีคนนี่เพราะว่ามันยังเว้นอยู่เขามาตอน
สี่โมงกว่า
มาหาโมง น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวๆไม่ได้เอามากิน อืม อันนี้หมึก ตอนนี้ลงสีเริ่มสีคอยแล้ว เริ่มสีอิ่มแล้ว
บ้านห้องมันไม่ได้สีเดียว
สีเขาเหนียวก็ทั้งสีเขาเจ้า สีเขาเป็นกะสีฟ้าฟ้าว สีเขาเป็นกะสีฟ้าฟ้าว
อืมอืม
ไปกินหมูกระทะไปกินเป็นชั่วโมง ชั่วโมงสองชั่วโมง
ไม่ฮะไม่ได้ดอก
บอก
เริ่มซาลงซาลงแล้วเหลือของหวาน อืม
เราใครว่า
อยากกินไข่เบิดหาหน่วยแล้ว ไข่นกกระทา เต็มแก้ว สำหรับคลิปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะทะเลเผามื้อนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง ที่จริงเราก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเกษตรเนาะแต่ว่ามื้อนี้ขอพัก ขอพักก่อน ขอพักกินจักจักคลิปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ขอพักกินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์อ่าทะเลก่อนจะข้าวจักคลิป คลิปหน้าก็ไปพ้อกันใหม่อยู่ที่คลิปเกษตรนะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องฮักฐาคนปะคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ